เราคงเห็นนะ การแทงม้าผิดตัว ยืนผิดฝ่าย และผมเรียนตลอดนะสองท่านนะบิ๊กโจ๊กคนแรกและคนที่สองอ้ายนัทตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนมากขึ้นว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการเช็คบิล สุดท้ายปลายทางจุดจบ รับรองไม่สวยแน่นอน นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการเช็คบิล ธรรมนัสการเช็คบิลธรรมนัสรอบนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐ รอบที่สองฮะ ที่เดินหน้าที่จะมีการเอาผิดจริยธรรมกับธรรมนัสพรหมเผ่า
ก็คือยังอยู่พปชรใช่ไหมพี่หรือว่าจะแยกเลยต้องให้เขาขับ
พี่พี่ว่าพี่พอแล้วเลย
อืมพอแล้วก็คือในทางการเมืองหรือว่ากับกับพลเอกประวิตรอะพอแล้ว
พี่รับใช้ท่านมานานพอแล้ว
อ๋อ
อย่างนี้คือพรรคใหม่ที่เราจะไป เรา มองมองไว้หรือยังคะ
ตอนนี้ก็ให้มันหมดวาระก็อยู่อย่างนี้แหละ วันนี้มันคงถึงเวลาที่ผมต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของผมเอง
อืม
การเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อันนั้นจะทำอะไรก็ตาม เราต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลัก อย่าหลงอำนาจจนไม่ลืมหูลืมตา ไม่รู้จักความชั่วดี บ้านเมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว อย่าให้มันเกิดความแตกแยกอีกเลย ประสบการณ์ หก ปีที่ผ่านมาผมรับใช้บุคคลบุคคลหนึ่งพรรคพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้ว ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับ และชีวิตผมไม่จำเป็นต้องต้องฝากไว้กับการเป็นนักการเมือง มันถึงเวลาที่ผมต้องเดินออกมาแบบไม่ทะเลาะกับใคร หลังจากนี้ผมพร้อมกับกลุ่มพี่น้องก็พร้อมที่จะไปไหนก็ได้ที่มันมีความสุข ไม่หาแสวงหาความทุกข์เข้าตัวเอง ไม่ใช่แตกหัก ผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใคร ไม่คุยครับคุยทำไมในเมื่อท่านไม่ใช้ผมแล้ว ผมก็ไม่จำเป็นต้องคุย ก็อยู่กันอย่างนี้ ไม่ใช่แตกหัก ผมไม่เลือกที่จะทะเลาะกับใคร พี่น้องก็คงจะเห็นแล้วว่าช่วงสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยผมก็รักคนคนหนึ่งมาก ใช้ผมไปตายผมจะไปตาย
เรื่องการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ จำนวน ยี่สิบ คน มีการกระทำอันอาจเป็นการฝ่าฝืนข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ข้อ ห้าสิบหก อนุ หนึ่ง อนุ สาม และอนุ สี่ และข้อ หกสิบสี่ หรือไม่ และในระเบียบวาระประชุมจะให้กำหนดมาตรการชั่วคราวระหว่างพิจารณา ผลการพิจารณานั้น ท่าน ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีดังกล่าวนะฮะ โดยให้ ผมนายไพบูลย์นิติตะวัน เป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบนะฮะ แล้วก็ ท่าน ชกา พัฒนกิจวิบูลย์นะฮะ เป็นกรรมการแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านชัยมงคล ชัยมงคลสุวรรณ ชัยรบนะฮะเป็นกรรมการแล้วก็มีสสสุธรรมนะฮะ จริตงามเป็นเลขานุการของคณะกรรมการ โดยที่ประชุม ได้ให้กำหนดการพิจารณาตรวจสอบ เวลาหกสิบภายในหกสิบวันนะครับ แล้วได้ผลประการใดให้คณะกรรมการ แจ้งต่อเสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรคคือสอบการกระทำนะฮะ ของยี่สิบสสว่าเป็นการกระทำฝ่าฝืนข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ ซึ่งกรอบการพิจารณาก็คือให้พิจารณาในเรื่องของหน้าที่ ของสมาชิกพรรคที่จะต้องทำต่อพรรคว่าจะปฏิบัติได้ปฏิบัติตามหน้าที่ตามข้อห้าสิบหกวงเล็บหนึ่งวงเล็บสามวงเล็บสี่หรือไม่นะฮะ แล้วก็ให้ตรวจสอบ ว่าจะมีการไปฝ่าฝืนในหมวดแปดนะฮะ ว่าด้วยจริยธรรม ของสมาชิกพรรค ซึ่งอยู่ในข้อบังคับของพรรคนะฮะ ก็มีทั้งหลายข้อนะฮะรวมทั้งข้อหกสิบสี่ด้วยนะฮะ ก็ให้ให้ คณะกรรมการไปตรวจสอบดูนะฮะตอนนี้ยังยังไม่ได้หมายความว่า มีการกระทำขัดหรือยังนะฮะนะแต่ให้ไปตรวจสอบดูว่าขัดหรือไม่นะฮะ แล้วก็ ก็แล้วแต่แต่เมื่อกี้ที่ผมเรียนไปแล้วแต่กำหนดมาตรการชั่วคราวระหว่างพิจารณา ก็คือ มาตรการชั่วคราวนั้นที่ประชุมมีมติให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนยี่สิบท่านนั้นที่ อยู่ในระหว่าง กรรมการตรวจสอบนั้น ให้ ให้ ไม่ให้เสนอชื่อนะฮะเป็นคณะเป็นกรรมการ วิเป็นกรรมาธิการวิสามัญนะฮะ ในในโควต้าสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐ ให้ จะไม่เสนอชื่อผู้ที่ถูกตรวจสอบนะฮะ แต่ส่วนผู้ที่ไม่ถูกตรวจสอบก็จะพิจารณาเสนอไปตามสัดส่วนของพรรคที่มีครับ
ตามตามระเบียบบทลงโทษของอ่าสสที่ทำการละเมิดอะค่ะ ความรุนแรงโทษประมาณเท่าไหร่ยังไง
ก็ขออนุญาตขอดูก่อนนะฮะว่า มีการฝ่าฝืนแบบไหนอย่างไรนะฮะ แต่แน่นอนก็ยืนยันนะฮะว่า นโยบายของคณะกรรมการบริหารพรรคนั้น จะไม่มีการใช้มาตรการขับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคออกนะฮะไม่ไม่ขับนะ
ลุงป้อมสวัสดีครับอ่ะลุงป้อมเปิดมาลองโน้ต ลุงป้อมสวัสดีครับ ไม่บอกเลย ลุงทำไมเสื้อสวยอ่ะ วันมงคลเหรอ
ใช่ครับลาออกทุกคนไม่เอาตำไม่ยุ่งกับเขาประกาศไม่ยุ่งกับพรรค พลังประชารัฐทุกคนก็ออกหมดแล้ว อันนี้เพิ่งรู้กันนะเนี่ย
ใช่คือพวกหนูเพิ่งได้ข่าวมาว่าลาออกแล้วก็คือลาออกหลังจากที่ประกาศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือเราตั้งใจแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยคือ
เราลาออกตั้งแต่วันที่พี่แถลงข่าวที่ที่กระทรวงเกษตรแล้วครับ
อืม
ครับ
อืมอันนี้คือเราตั้งใจว่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวคือเราก็ทำทำตามขั้นตอน
แสดง เราพอเราประกาศว่าเราไม่ยุ่งเราขออยู่ของเรากรรมการทุกคนก็ลาออก ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาวันที่พี่พูดอ่ะ
อืม
อ่า
ทำไมถึงมีข่าวว่าเอ๊ะกลุ่มพี่ธรรมนัสไม่ไม่ไม่ไปร่วมประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมาสองสามครั้ง
อ่า
ทางกรรมการบริหารพรรคยังไม่รับทราบเลยไงคะพี่
เพราะเราไม่แจ้งเขาลาเลยตรงทางเลขาในทะเบียน คือกกตเลขาเลขากกต
อืม เราไม่ได้ลาออกผ่านพรรคเราลาไปที่กกต
ใช่ครับตั้งแต่วันที่สิบ
อืมค่ะพี่ธรรมนัสถามนิดนึงค่ะอ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้ดูเลย
อ๋อแล้วเราจะอยู่อย่างอยู่อย่างอยู่แบบนี้ใช่ไหมหมายถึงว่าเราก็ยังคงอยู่ในพรรคเพื่อคงสถานะความเป็นสส
พี่กำลังหาข้อกฎหมายออกมาอย่างถูกต้องกันอยู่ครับ
อืม
เราไม่อยากทะเลาะกับใครตามที่พี่พูด
อืม
ครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้คือเราลาออกเลยไม่ได้เพราะว่าเราอยากคงสถานะเอ่อเป็นผู้แทนอยู่
ถูกต้องครับมันลาออกจากสมาชิกพรรคไม่ได้
อืม
เราเห็นภาพแบบนี้เนี่ย
ครับ
ด้วยสามัญสำนึกของเรานะประชาชนความเหมาะสมมันเหมาะสมหรือไม่นี่คือคำถามเชื่อไหมครับแม้แต่สื่อก็ยังพาดหัวข่าวเป็นธรรมนัสชี้นิ้วสั่งรัฐมนตรีคือคือมันเป็นความรู้สึกว่าตำแหน่งการนั่งนะที่มันมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐมนตรีแล้ว
อา ครับ
และถวายสัตย์เรียบร้อยแล้วตามข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญเดี๋ยวอาจจะต้องมีการถกเถียงกันหน่อยก็ได้นะ
ครับครับ
อา
ครับ ครับยินดีครับ
คุณธรรมนัสไม่ได้ทำหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีแล้วดังนั้นฐานะที่คุณธรรมนัสไปมันก็เหมือนกับไม่ต่างจากสสธรรมดางั้นเวลามาถึงตรงนี้แล้วในเมื่อไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่รักษาการแต่เป็นเพียงแค่สสผมมองว่าภาพนี้มันเป็นการทำลายความศรัทธาความน่าเชื่อถือของรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีทั้งรัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการงั้นภาพนี้ถ้าถามเหมาะสมไหมเราไปอ่านคอมเมนต์ของประชาชนทั่วไปทุกคนมองเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่เหมาะสมเมื่อมันไม่เหมาะสมเนี่ยผมเรียนตรงๆต่อหน้าเลขาและกันเรื่องที่ปรึกษาเนี่ยผมใช้คำว่าผมขอเตือนคุณธรรมนัสคือไม่ได้อยู่มาขู่จะฟ้องไม่ได้แรงที่ <laughs> กำลังชี้เห็นว่าไอ้พฤติกรรมอย่างนี้มันทำให้ความไม่เหมาะสมมันเกิดขึ้นความน่าเชื่อถือต่อรัฐมนตรีก็มีปัญหา
ครับผม
พี่น้องครับ ผมเห็นข่าวที่ตลกมากเลยว่าวันนี้มีข่าวว่านายธรรมนัสส่งทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้ง ผมก็พยายามเอาข้อมูลข่าวผ่านสื่อมานั่งอ่านคุยกับฝ่ายกฎหมายเฮ้ย เราไปประมาทหมิ่นประมาททำให้เขาเสียหายตรงไหน ภาพที่คุณไปนั่งกับรัฐมนตรีคุณเป็นสสผมก็มองมันไม่เหมาะสมประชาชนทั่วไปก็มองว่าไม่เหมาะสม การที่ผมเตือนคุณว่ามันมีความเสี่ยงที่ขัดรัฐธรรมนูญ ผมหวังดีต่อคุณนะ คุณควรจะต้องขอบคุณผมซะอีก ผมยังไม่ได้เคยไปร้องอะไรคุณเลยนะ แต่ผมเกรงว่าจะมีคนไปร้องคุณ ถ้าคุณกระทำแบบนี้มันมีความเสี่ยงที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดห้า จริงๆแล้วคุณต้องขอบคุณผม แต่คุณส่งทนายความไปแจ้งความดำเนินคดีกับผม ผมเลยอยากจะรู้เฮ้ย มีใครกินยาอะไรผิดหรือเปล่า ว่างงานกันเกินไปหรือไม่ แต่ไม่เป็นไรนะ ยังไงอยากจะเรียกร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งเชิญผมไปให้ปากคำ ผมจะได้รับการพิสูจน์สักทีว่าเฮ้ย การเตือนด้วยความหวังดีโพสต์ผ่าน Facebook เนี่ย มันทำให้คนเสียหายด้วยหรือ แต่อยากจะบอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้ได้คุยฝ่ายกฎหมายแล้ว ที่ผ่านมาผมใจดี หลายฝ่ายหลายคนเคยฟ้องผมคงชนะมาหมดและไม่เคยฟ้องกลับจากนี้ไป ถ้าทุกอย่างจบผมจะฟ้องกลับทุกรายครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วรงค์ที่ออกมาเตือน แต่การออกมาเตือนเนี่ยก็ขออยู่ในภายใต้ของข้อกฎหมายนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยให้เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมดสามรายนะครับ ก็เดี๋ยวจะดำเนินการให้ให้ขั้นเด็ดขาดแล้วกัน
ต้องให้นายกรัฐมนตรีท่านพิจารณาครับว่าการดำเนินการเช่นนั้นผิดตามมาตราหนึ่งแปดห้ารัฐธรรมนูญหรือไม่
ของอดีตรัฐมนตรีที่กระทำไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ จะส่งผลสั่นคลอนรัฐบาลของคุณแพทองธารไหมคะ
ก็คงต้องนายกต้องพิจารณาครับตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพรรคพลังประชารัฐในการพิจารณานะครับถ้ารัฐมนตรีท่านยอมให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยมาครอบงำมาครอบครองหรือมาครอบครัวเนี่ยผมว่า มันผิดกฎหมายชัดเจน ไม่ใช่คุณเรืองไกรเดี๋ยวก็จะมีคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันมาร้อง นะครับเพราะว่าอย่างนี้คือถ้าทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อยๆนะครับยังไงก็จะมีคน แจ้งความหรือร้องให้ดำเนินคดีต่อไปเรื่อยๆครับ
ธรรมนัสนะฮะก็ เริ่มเปิดฉากฟ้อง นะครับบุญยอด ฟ้องหมอวรงค์แล้วก็ฟ้องอีกหลายคนนะครับว่าหมิ่นประมาทเขาหมอวรงค์ก็ประกาศ จะทำสงครามกับธรรมนัสหลังจากที่หมอวรงค์นั้นก็ได้โพสต์ข้อความ นะครับแล้วก็ชี้เรื่องของธรรมนัสไปนั่งเป็นประธานในช่วงที่ พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปแล้วแต่ไปนั่งกลางที่ประชุมบัญชาการเหตุการณ์สั่งการเรื่องของน้ำท่วม ทั้งที่ไม่มีอำนาจกลางที่ประชุม นะฮะแล้วก็จะมีการร้องเรียนทำให้ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นเผ็ดร้อนที่เกิดขึ้นณต่อมา ไพบูลย์นิติตะวันนะก็มีการเคลื่อนไหวจากพรรคพลังประชารัฐในฐานะเลขาธิการพรรค นะครับดำเนินการยืนยันตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดคนของธรรมนัสทั้งหมด ยี่สิบ คนนะฮะที่ปรากฏว่าขัดคำสั่งของพรรคพลังประชารัฐ แต่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรื่องของธรรมนัส นะครับตอนนี้หมายความว่าอย่างไร ยี่สิบ คนที่อยู่กับ ทางธรรมนัสมีเวลาตัดสินใจอยู่ไม่เกินหกสิบวัน นะครับเพราะ ระเบียบของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรื่องของจริยธรรมเขียนเหมือนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ต้องสุจริตเชิงประจักษ์ นะครับการขัดคำสั่งพรรคก็เข้าข่ายองค์ประกอบ ไม่สุจริตเชิงประจักษ์นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะถูกปลดออกถูกไล่ออกและส่งศาลรัฐธรรมนูญชี้ นะครับ ว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต นะครับซึ่งคนของธรรมนัสต้องตัดสินใจแต่เรื่องนี้เป็นดอกที่เท่าไหร่ฮะเป็นดอกที่สองดอกแรก เดินเกม ลุงป้อมเดินเกมขับ ธรรมนัส พร้อมสมุนทั้งหมดหกคนพ้นจากพรรคพลังประชารัฐ ดอกที่สอง ตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดจริยธรรมคนของธรรมนัสทั้งหมด ตีให้แตก มีสองทางเลือกจะกลับมาพรรคพลังประชารัฐไหม ถ้ากลับก็รอดถ้าไม่กลับ ก็โดน นะครับทั้งหมดยี่สิบคนที่แยกตัวไปออกจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไป แต่นั่นไม่ใช่ไม้เด็ด ไม้เด็ด อยู่ที่พยานหลักฐานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ปรากฏว่าธรรมนัสพรหมเผ่านั้นมีเรื่องร้องเรียนประมาณ สามถึงสี่ เรื่องคงจะเป็นประเด็นสำคัญและเรื่องร้องใหม่ที่หมอวรงค์ไปร้องใหม่ และประกาศทำสงครามกับหมอวรงค์ นะครับ คุณส่วนสังเกตให้ดีฮะ การดำเนินกลยุทธ์ทางการเมืองตอนนี้ในเชิงปรากฏการณ์เนี่ย นะครับ ธรรมนัสไปเลือกอยู่ฝั่งทักษิณ ไปนั่ง ในเก้าอี้ ของพรรคเพื่อไทย นะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ของธรรมนัสที่กำลังเผชิญเดินอยู่เนี่ย คุณส่วนสังเกตดิฮะ ต่างอะไรกับบิ๊กโจ๊กไหม แทงไม้ผิดตัว ยืนผิดฝ่ายถูกมองว่าเป็นผู้ทรยศอะไรก็แล้วแต่เนี่ย กำลังถูกเล่นงาน จากเป็นเลขาธิการพรรคดีๆ ตอนนี้หนีไปอยู่กับทางฝั่งทักษิณ ได้ตำแหน่งมาตัวเองก็ไม่ได้นะฮะก็ให้คนใกล้ชิดเข้าดำรงตำแหน่งแทนน้องชายอาจารย์แหม่มแล้วก็แต่เนี่ยเข้าไป นะครับ ในฝั่งของเสื้อเหลืองบางคนก็เชียร์อาจารย์แหม่มโอ้ยเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห ก็เป็นวิธีคิดนะเดี๋ยวถึงเวลาจะเข้าใจ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นนะ การแทงม้าผิดตัว ยืนผิดฝ่ายและผมเรียนตลอดนะสองท่านนะบิ๊กโจ๊กคนแรกและคนที่สองอ้ายนัทตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนมากขึ้นว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการเช็คบิล สุดท้ายปลายทางจุดจบ รับรองไม่สวยแน่นอน นะครับถ้ามีการชี้มูลความผิดจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติถ้าธรรมนัสโดนเมื่อไหร่ วงแตกเมื่อนั้นลิ่วล้อยี่สิบคนจะกระจัดกระจายหนีตายเอาตัวรอดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พีเลือดเนื้อแลกเอา ลบลบลบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกสารซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธ ไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงแต่รงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นไทยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไปรบให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน